ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ
ประธาน อสม. หมู่ที่ 8 ตำบลป่าแดด มีความมั่นใจแหมละว่าเฮาฉีดมาแล้วอะ
สวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง และเพิ่มเกราะอีกชั้นด้วยวัคซีน
ท่านกำลังฟังรายการสมรภูมิข่าว 92.5 โดยปรเมศ ภู่โต และทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
มาติดตามบรรยากาศการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวนะคะ ก็จริงๆ หลายท่านเนี่ยเริ่มเดินทาง
กันไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสาร
110 120 แป๊บเดียว
สาธารณะแบบต่างๆ รถส่วนตัว อย่างของ บขส. นะคะ เห็นว่าตอนนี้ตั๋วจริงแล้วอะจองไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็มีสำรอง มีแพลน B เอาไว้เหมือนกัน ส่วนตั๋วเนี่ยมีการปรับขึ้นราคามาก่อนหน้านี้ เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เองบาง